วิทยาลัยชุมชนปัตตานี
สวัสดีค่ะ
ทำหน้าที่สร้างงานการศึกษา
ดิฉันนางสาวซาฟีนีเจ รหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะสาขาการจัด้การค่ะ
แหล่งเรียนรู สร้างสรรค์ภูมิปัญญา ให้วิชาความรู้สู่ชุมชน
ดิฉันนางสาว
สร้างโอกาสทางการศึกษา
และดิฉันนางสาวเมลิ
พั ฒนา
และรหัส
อาชีพเราฝึกฝน
สาม สาขาการจัดการค่ะ
พั ฒนาความคิด
เรียนวิชาการพัฒนาทักษะการพูดและการเขียน
ชีวิตคน ให้ชุมชน
เสนออาจารย์ฮายาตีหยีมะยิค่ะ
สุขสันต์และมั่นคง
จากวิทยาลัยชุมชนปัตตานี
พวกเรา
วันนี้พวกเราจะมาตามหานักปราชญ์
รู้รักสามัคคี รักภักดีสถาบันอันสูงส่ง
ผู้ที่จะ ให้ ความรู้ในการทำไส้อั่วให้กับเราในวันนี้ค่ะ
ชาติศาสนา การศาสตราอยู่ดำร
เชิญไปพบ
ง
กับผู้รู้ของเราในวันนี้กันเลยค่ะ
ไทยยืนยงคงมั่นนิรันดร์กาล วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ทุกคนมีความรักสมัครสมานมีคุณธรรมเลิศล้ำวิชาการด้วยจิตวิญญาณรักมั่นในวิทยาลัยของเรา
และตอนนี้ เราก็ได้อยู่กับผู้รู้ของเราในวันนี้กันแล้วค่ะ Assalamualaikum ค่ะ Kak nama apa?
วิทยาลัยชุมชนปัตตานี
Kak awak
ทำหน้า
buat perut dulu lama ni dah.
ที่ สร้างงานการศึกษา แหล่งเรียนรู้สร้างสรรค์ภูมิปัญญา ให้วิชาความรู้สู่ชุมชน สร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนา
Kak awak juga ke awak?
อา ชีพเราฝึกฝน พัฒนาความคิดชีวิตคน ให้ชุมชนสุขสันต์และมั่นคง
ดูการ
ใส่เนื้อและก็ใส่มัน
มาดูการ ทำไส้อั่วกันค่ะ
พวกเรา รู้รักสามัคคี
ขั้นตอนที่หนึ่ง นำเนื้อ
รักภักดีสถาบันอันสูงส่ง
และ ขั้นตอนที่สอง เติมพริกค่ะ
ชาติศาสนาการสตราอยู่ดำรง
ขั้นตอนที่สามใส่เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ไทยยืนยงคงมั่นนิรันดร์กาล
ขั้นตอนที่สาม
วิทยาลัยชุมชนปัตตานี
ใส่น้ำตาลค่ะ
ทุกคนมีความรักสมัครสมานมีคุณธรรมเลิศล้ำวิชาการด้วยจิตวิญญาณรักมั่นในวิทยาลัยของเรา
สามช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน
วิทยาลัยชุมชนปัตตานี
และขั้นตอนสุดท้ายใส่ข้าวค่ะ
ทำหน้าที่สร้างงานการศึกษา แหล่งเรียนรู้สร้างสรรค์ภูมิปัญญา ให้วิช ความรู้สู่ชุมชน สร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาอาชีพเราฝึกฝน พัฒนาความคิดชีวิตคน
วิธีการ
ให้ชุมชน
ใส่
สุขสันต์และมั่นคง
เนื้อ
พวกเรารู้รักสามัคคี รักภักดีสถาบันอันสูงส่ง ชาติศาสนากษัตราอยู่ดำรง ไทยยืนยงคงมั่นนิรันดร์กาล วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ทุกคนมีความรักสมัครสมาน มีคุณธรรมเลิศล้ำวิชาการ ด้วยจิตวิญญาณรักมั่นในวิทยาลัยของเรา
เรามาดูการมัดไส้อั่วค่ะ
วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ทำหน้าที่สร้างงานการศึกษา แหล่งเรียนรู้สร้างสรรค์ภูมิปัญญา ให้วิชาความรู้สู่ชุมชน สร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาอาชีพเราฝึกฝน พัฒนาความคิดชีวิตคน ให้ชุมชน
นี่คือไส้อั่วสำเร็จรูปแล้วค่ะ
สุขสันต์และมั่นคง พวกเรารู้รักสามัคคี รักภักดีสถาบันอันสูงส่ง ชาติศาสนากษัตราอยู่ดำรง ไทยยืนยง